ตกอกตกใจกันยกใหญ่ครับเมื่ออาจารย์ชัยเกษมนิติสิริบอกว่าถ้ามีความเป็นไปได้จะดึงพรรคภูมิใจไทยมาร่วมรัฐบาลอีกรอบหนึ่งแผลยังสดๆและอย่าลืมในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา เพื่อไทยและน้ำเงินเปิดศึกกันทั้งหมดร่วมสิบยกพี่วี
ถึงแล้วเหรอ
สิบยกครับ
ก่อนจะไปฟังฝากช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทุกช่องทางของฐานเศรษฐกิจให้ด้วยนะคะ แล้วไปฟังกันต่อเลยค่ะ
ไปดูกันดีๆนะ
ยกแรกเลยเอาเลย
ยกแรกจำได้ไหมคดีพิเศษ
ครับ
คดีพิเศษว่าด้วยเรื่องอ้างยี่ซ่องโจร
ว่าด้วย หัวสวเนี่ยแหละ
หัวสวครับ
ครับ
รัฐบาลเพื่อไทยและ ผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมเดินหน้าบอกว่าคดีสวเข้าข่ายอ้างยี่ซ่องโจรและฟอกเงินครับ
และกว่าจะถึงวันนี้จำกันได้นะฮะ
อ่า
กรรมการไม่ครบนะฮะ
ใช่ครับ
กรรมการ <laughs> ของดีไอคณะพิเศษเนี่ย คดีพิเศษเนี่ยไม่ครบนะ
ไม่ ไม่ครบสุดท้ายถอนว่าด้วยเรื่องอ้างยี่ไปเหลือแต่หัวกับฟอกเงินครับรอบนั้น
ต้องใช้วิธีอื่น น้ำเงิน
กรรมการสี่คนไม่เห็นชอบ
เออ
สามคนงดออกเสียงครับ นี่ ตอนนั้นอดีตอะไรตรวจสอบสวมีอย่างน้อยหนึ่งร้อยสามสิบแปดคนหัวสวครับ
ร้อยสี่สิบคนร้อยสามสิบแปดคนเป็นสวปัจจุบันและอีกสองคนเป็นสำรองฮะยกแรกยกแรกถือว่าใครแพ้
ยก ยกแรกถือว่าแดงชนะ
แดงชนะอ่า
แต่น้ำเงินก็แผลงฤทธิ์ทำให้คดีอ้างยี่น้ำเงินชนะครับ
ครับ
ยกสองมาอีกว่าด้วยเรื่องอะไรว่าด้วยเรื่องของ ตอนนั้นพี่วี
ภูมิใจไทย
ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยปรับครม.
อ่าเนี่ย
ยกสองเนี่ยน้ำเงินแพ้เลย
ครับ
รัฐบาลเพื่อไทยสองร้อยหกสิบเอ็ดปรับครม.
ภูมิใจถอนตัว
หกสิบเก้าเสียงไปเป็นสสฝ่ายค้านถือว่าแพ้ไหม
ครับ ก็แพ้ฮะ
แพ้หลุดจากเก้าอี้ครับ
มันต้องเป็นรัฐบาล ครับ
หลุดจากเก้าอี้น้ำเงินแพ้
ยกที่สาม
ไอ้นี่โอแดงถูกศอกแล้วเลือดอาบเลย จากเรื่องอะไรจากเรื่องนี้แหละครับ
<laughs> ครับ
พลตำรวจตรีฉัตรวัฒน์สวไปจับมือกับกลุ่มน้ำเงิน
อืม
ทำหนังสือต่อประธานวุฒิ ขอให้ส่งเรื่องปปชพิจารณา ว่าพลตำรวจโททวีสอดส่องและคุณยุทธนาแพรดำเนี่ย
ครับ
นะครับผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรงกรณีกล่าวหาว่าหัวสว
อืม
ประธานทำหนังสือถึงปปชทันที
ภายในวันเดียว
และทำหนังสือส่งไปถึงศาลรัฐธรรมนูญในวันเดียวกันนั่นแหละ
ครับ
เรื่องของความเป็นรัฐมนตรีของคุณภูมิธรรมเวชชาชัยแล้วทวีสอดส่อง
ครับ
ปรากฏว่าศาล ตัดสินว่ากรณี
ศาลสั่งให้พลเอกทวีสอดส่องเนี่ย หยุดปฏิบัติหน้าที่เฉพาะส่วนนะ
อ่า
เพิ่งเกิดขึ้นครั้งแรกในศาลรัฐธรรมนูญนะแทนที่แบบหยุดไปหมดเนี่ยเฉพาะส่วนที่กำกับดูแล
ใช่ อ่า
ดี เอส ไอ ฮะ
ใช่
ส่วนอื่นทำหน้าที่ได้ปกติ
ส่วนคุณภูมิธรรมไม่ต้องทำหน้าที่ต่อไป
ครับ
แดงถูกศอกน้ำเงินนั้นเลือดอาบเลย
แต่เรื่องนี้ศาลยังขอข้อมูลเพิ่มเติมนะ
ขอข้อมูลเพิ่มเติม
ยังไม่จบนะฮะ
ยังไม่น็อกนะเลือดอาบเลยอันนี้ยกสาม
ยังไม่น็อกนะ ยกสี่ฮะ
ยกสี่น้ำเงินแพ้แตกว่าด้วยเรื่องหัวสว ฝ่ายแดงชนะครับจากกรณีเรื่องของ คดีพิเศษรับเรื่องหัวสวเป็นคดีพิเศษล็อกตัวสว พบผิดปกตินำไปสู่การออกหมายเรียกรอบแรกห้าสิบสามรายล็อตต่อไปพี่วีรวมทั้งหมดกี่ราย
อืม ตอนนี้รวมแล้วหกล็อตเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสองแล้วล็อตแรกเนี่ยห้าสิบห้านะ
ยกนี้ น้ำเงินและสวแพ้แตกครับ
ครับ
แพ้แตกพ่ายศึกตอนนี้ยังกระเจิงกันยังไม่จบ
ยกห้าล่ะ
ยกห้าครับหมัดต่อหมัดเลยครับ
นี่
หมัดต่อหมัดว่าด้วยเรื่องของอะไร เรื่องของสว สมาชิกวุฒิสภาด้านความมั่นคงเรียกร้องให้คุณแพทองธารเนี่ย นะครับลาออกจากตำแหน่งและหยุดปฏิบัติหน้าที่จากคลิปเสียงของฮุนเซน
อืม
และร้องต่อประธานวุฒิสภา
ครับ
คำร้องบอกว่าไม่ปล่อยให้บุคคลที่เป็น ไม่ปล่อยให้บุคคลที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับประเทศไทยเนี่ยบริหารราชการแผ่นดินไปได้แม้แต่วินาทีเดียวจึงเสนอถอดถอน
และ แล้วยี่สิบก็เสนอถอดถอนเลยครับ ส่งไปที่ นี่เลยฮะ ของตุลาการ
ศาลรัฐธรรมนูญเลยครับ
ถูกต้องเลยฮะต้องบอกว่ายกนี้ คือทางน้ำเงินเนี่ยเห็นจุดอ่อนใหญ่มาก
โอ้โห ใช่อย่างมากเลย
ซ้ำเลยนี่
เปรี้ยงเดียวครับแดงฮึดสู้ในยกที่หกครับ นี่ ปรากฏว่าในยกที่หกหนึ่งกรกฎาคมช่วงเช้ามีพระบรมราชโองการโปรดเกล้า
ครับ
คอรมอแพงทอทานให้ควบ รัฐมนตรีวัฒนธรรมนี่ฮึดสู้
หลังจากที่ยืดเยื้อมาหลายวัน
นายกพรรคการทำหน้าที่รัฐมนตรีเนี่ยต้องอยู่ต่อแพทองธารเลยอยู่ต่อในสถานะความเป็นรัฐมนตรีนี่ฮึดสู้เลยนะ
สู้เหรอถือว่าสู้เหรอ
แก้เกมเลย หมากอ่อนซ้อนเรืออะไรเนี่ย
เออ
อ่ายกเจ็ด
ยกเจ็ดต้องบอกว่าแดงโดนนับ นับแต่ยังไม่นับสิบนะแต่ถือว่านับแปดใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
พี่ พี่วีถ้าเป็นมวยเนี่ยนะพอศาลรัฐธรรมนูญ
ใกล้แล้ว
วินิจฉัยและสั่งให้แพทองธาร
หยุด
หยุดปฏิบัติหน้าที่ตามคำร้องของประธานวุฒิสภา นี่คือการนับแปดเลยครับ
และถ้าดูบรรยากาศให้เล่าบรรยากาศเนี่ย
เออ
ก่อนจะนับแปดเนี่ยโดนชกมันน่วมแล้ว
ท่วมแล้ว
คือฮึดสู้มาระยะยืนมาระยะจนกรรมการเห็นว่าไม่ไหวแล้วต้องนับ
ใช่
นับแปดฮะ
สงครามแดงกับน้ำเงินในยกนี้นะครับถือว่ารุนแรงที่สุดครับ และพอยกแปดปึ้งปรากฏว่าน้ำเงินไปจับมือกับส้ม
เออ
พี่วีเป็นสีอิฐดีลลับที่พูดคุยกันตอนนี้
ครับ
เขาไม่เชื่อแต่พอคุณทอมบอกว่าตอนที่เขาคุยกับผมอยู่ด้วย
อ่า
คราวนี้น้ำหนักลดลงทันที
คุย คุยกันจริง
คุยกันจริงแล้วเป็นปฏิบัติการเรื่องอะไรรู้ไหม
ครับ
นายกชั่วคราว
นี่ไง
นี่ไงเป็นยกแปดที่หมัดต่อหมัดเลย ยกเก้า
ยกเก้า
มาอีกว่าด้วยเรื่องเขากระโดงนำแดงไม่ยอมครับ
ครับ
ปรากฏว่าแดงยกว่าด้วยเรื่องสอยเขากระโดงมาอีกรอบโดย
มาอีกแล้วครับบุคคลที่ได้ยินชื่อมาตลอดคุณสุมา
กุสุมาวตี
สุมาลปตีเออ
สิริโกมุต
อดีตผู้สมัครสว
ร้องต่อ ดี เอส ไอ พันตำรวจตรียุทธนาแพรดำให้ตรวจสอบการดำเนินคดีในกรณีที่ดินเขากระโดง
นี่คนรับเรื่อง
โอ้โหผู้รับนี่ผอ.กองคดีคุ้มครองผู้บริโภค
อืม ครับ
คำร้องขอให้ดำเนินคดีกับอนุทินชาญวีรกูล
อืม
หัวหน้าพรรคภูมิใจไทย
ตอนนั้น
และพรรคพวก
ครับ
กรณีออกโฉนดและก็ใช้คณะกรรมการตามมาตราหกสิบเอ็ดเนี่ยไปดำเนินการครับ
หากเป็นกรณีที่ดินของรัฐที่ไม่สามารถออกโฉนดที่ดินแก่เอกชนได้เหตุใดนายอนุทินจึงมีการตั้งกรรมการขึ้นมาเพื่อหาช่องกฎหมายที่เอื้อประโยชน์ให้พวกพ้องกลุ่มนายเนวินชิดชอบนี่
เห็นหรือยังครับ
และที่สำคัญคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยมหาดไทยคนใหม่ ท่านรองภูมิธรรม
รับลูกเลย
พูดแล้วเรื่องเขากระโดง
ใช่ เรื่องเขากระโดงจะเป็นหมัดที่ฮุกที่จะล้มน้ำเงินได้หรือไม่ไม่มีใครรู้แต่เกมนี้แดงกับน้ำเงินสู้กันหมัดต่อหมัดและถึงตอนนี้ยกสิบครับ
ครับ ยกสิบเลย
ยกสิบครับนายกรัฐมนตรีแพทองธารยืนยันชัดเจน ยกสิบไปสู้กันที่ศาลครับ
เหรอไม่ยุบไม่ลาเหรอ
ไม่ลาออกไม่ยุบสภา
ครับ
และเดินหน้าต่อไป นะครับประเด็นที่คุยกับฮุนเซนนั้นเพราะมีเจตนารมณ์ที่ดีไม่เกิดความสูญเสีย
อ่า
ไม่เกิดการสู้รบที่บาดเจ็บ
ครับ
แต่กรณีนี้อาจจะไม่ถูกใจประชาชนบางกลุ่ม
วิธีการอาจไม่ถูกใจ
เพราะฉะนั้นยกสิบของศึกสงคราม ว่าด้วยเรื่องน้ำเงินกับแดงอ่ะ มันจะไปตัดสินกันที่ศาลรัฐธรรมนูญครับ
โอ้นี่ถือว่าสิบยกของสงครามแดง-น้ำเงินตอนนี้ยังไม่จบนะฮะ
อ่า
ถูกนับไปพอสมควรเหมือนกันนะฮะแต่ตอนนี้ฮะ
พี่วี ไม่ว่าแดงชนะไม่ว่าน้ำเงินชนะ สงครามนี้จะไม่มีวันบรรจบเหมือนเดิมครับ
โอ้นี่ก็บอกให้จับตาเลยเพราะแดงกับน้ำเงินนั้นถึงแม้เป็นความขัดแย้งของสองสีสองพรรคแต่ย่อมส่งผลกระทบต่อภาพใหญ่ของประเทศฮะ
ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ อย่าลืมกดติดตามฐานเศรษฐกิจในทุกแพลตฟอร์ม จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆจากพวกเรานะครับ